แม่นาคใจดี แม่นาคใจร้าย
ใครชอบแม่นาคใจดีหรือแม่นาคใจร้าย คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วยังไม่กดติดตาม คืนนี้ระวังแม่นาคไปหานะ แม่นาคใจดี หน้าตา
ถึงฉันเป็นผี ฉันก็ไม่อยากหน้าเละหรอกนะ เพราะฉันไม่อยากให้ใครกลัวฉัน
แม่นาคใจร้าย หน้าตา
หน้าแบบเนี้ย ใครเห็นมันจะไปกลัว มันต้องหน้าแบบนี้สิ แบบนี้สิค่อยดูน่ากลัวหน่อย ฉันพร้อมหลอกคนแล้ว
แม่นาคใจดีเมื่อคนบุกรุก
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับอาจารย์เรนโบว์ในช่องคนส่องผี และที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ เป็นบ้านของแม่นาคพระโขนงค่ะ เราจะมาพิสูจน์กันนะคะว่าแม่นาคมีจริงหรือเปล่า ตามอาจารย์เรนโบว์มาได้เลยค่ะ ไป
แม่จ๋า มีคนบุกรุกบ้านเรา
ไม่เป็นไรนะลูก ถ้าเขาไม่เจออะไร เดี๋ยวเขาก็ไปเอง นอนนะลูกนะ เดี๋ยวแม่กล่อม
แม่นาคใจร้ายเมื่อคนบุกรุก
ภายในบ้านร้างนะคะ บรรยากาศมันก็จะค่อนข้างวังเวงค่ะ ควันมาแต่ไหนเนี่ย จะเป็นมะเร็งปอดตายไหมเนี่ย เข้ามาในบ้านข้าทำไม มันใช่สถานที่ที่พวกเองจะเข้ามาเล่นพิเรนได้หรือ แม่นาคอาจารย์เรนโบว์จำบทสวดไล่ผีไม่ได้ เฮ้ย ออกไปจากบ้านข้าเดี๋ยวนี้ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว
แม่นาคใจดีเตรียมหลอกคน
แม่นาคใจดีอย่างฉันไม่หลอกใครหรอก กลัวบาป
แม่นาคใจร้ายเตรียมหลอกคน
ฉันจะหลอกยังไงเนี่ยให้คนกลัว แฮ่ น่ากลัวพอหรือยัง
แม่นาคใจดีเมื่อลูกหิว
แม่จ๋าหนูหิว
ใจเย็นๆนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีคนทำบุญมาให้เราแล้ว
แม่นาคใจร้ายเมื่อลูกหิว
ไม่ต้องห่วงนะลูก เดี๋ยวแม่จะสั่งเดลิเวอรี่มาให้กิน
ตูด ตูด สวัสดีค่ะ ร้านอาหารตามสั่งเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วยมาส่งอาหารท้ายหมู่บ้านด้วยนะคะ
รับออเดอร์ค่ะคุณลูกค้า
ใช่บ้านหลังนี้จริงๆเหรอวะ ทำไมบ้านมันร้างแบบนี้เนี่ย บรรยากาศก็วังเวง มีเสียงหมาหอนด้วย ฮัลโหลครับพี่ไรเดอร์นะฮะ ผมมาส่งของฮะ ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านพี่แล้วฮะ
เอาของวางไว้หน้าประตูแล้วไปซะ
ไม่ได้ครับพี่ผมต้องส่งของถึงมือลูกค้าฮะ ถ้าสมมติว่าของหายผมไม่มีปัญญารับผิดชอบหรอกฮะ ก็บอกให้วางไว้หน้าประตูไง พูดไม่รู้ความ ผี งั้นผมเอาของวางไว้ตรงนี้นะ ผมไปแล้วฮะ ถ้าทำตามที่ฉันบอกตั้งแต่แรก แกก็ไม่โดนผีหลอกหรอก
แม่นาคใจดีเมื่อคนต้องการความช่วยเหลือ
แม่นาคช่วยผมทีเถอะฮะ ผมไม่อยากติดทหาร ผมไม่อยากเป็นทหารเหมือนลุงตรู เหตุผลเข้าท่าดีนะ ฉันจะช่วยละกัน
แม่นาคใจร้ายเมื่อคนต้องการความช่วยเหลือ
แม่นาคช่วยผมทีเถอะฮะ ผมไม่อยากติดทหาร ผมอยากอยู่กับแฟนของผมฮะ อยากอยู่กับแฟน อยากสมหวังในความรักสินะ ฝันไปเถอะว่าฉันจะช่วย
แม่นาคใจดีเมื่อคนเดินผ่านหน้าบ้าน
เดินผ่านบ้านหลังนี้ทีไร ฉันเสียวสันหลังวาบทุกที หวังว่าจะไม่มีผีโผล่ออกมานะ รีบไปเถอะจ้าฉันไม่ทำอะไรคนแก่หรอก
แม่นาคใจร้ายเมื่อคนเดินผ่านหน้าบ้าน
ฉันต้องเดินผ่านบ้านหลังนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย ดูสิอยู่ดีๆก็ขนหนาวลุกเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆหมาก็หอนเฉย เมื่อกี้ยังเงียบๆอยู่เลย หอนอีก หอนเข้าไป เออให้มันได้อย่างนั้นแหละ หอนเข้าไปเลย โอ้ยทำยังไงดี กลัวจนฉี่จะลาดอยู่แล้ว จะเข้าป่าก็ไม่กล้ากลัวผีหลอก โอ้ยรีบกลับบ้านดีกว่า
แม่นาคใจดีความรัก
ผมว่าเราคบกันมานานแล้ว เรามาแต่งงานกันเถอะฮะ ตกลงค่ะ ฉันยินดีด้วยนะพี่มาก ที่พี่ได้เจอคู่แท้ในภพชาตินี้แล้ว ขอให้ทั้งสองคนครองรักกันไปนานๆ ส่วนเราก็อยู่ดูแลกันไปเนอะไอ้แดงเนอะ
แม่นาคใจร้ายความรัก
ผมว่าเราคบกันมานานแล้ว เรามาแต่งงานกันเถอะฮะ ตกลงค่ะ หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย ฟ้าผ่าลงมาได้ยังไง ไม่ได้นะ พี่มากจะแต่งงานไม่ได้ พี่ต้องเป็นของฉันคนเดียว นี่มันปี 2022 ผมจะไปเป็นสามีคุณได้ยังไง มันกี่ภพกี่ชาติผ่านไปแล้ว พี่ลืมความรักของเราไปแล้วจริงๆ มีแต่ฉันสินะที่ยังจดจำ
แม่นาคใจดีการปล่อยวาง
ไม่ว่ารักมากแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องปล่อย เพราะคนกับผีอยู่คนละภพชาติกันแล้ว อีกไม่นาน ฉันกับไอ้แดงก็คงได้ไปผุดไปเกิด
แม่นาคใจร้ายการปล่อยวาง
ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติ ฉันจะติดตามพี่มากไปทุกชาติ และไม่ยอมให้ใครแย่งพี่มากไปจากฉันเด็ดขาด
แม่นาคใจดีสอนลูก
ไอ้แดงลูกรัก ตราบใดที่เรายังอยู่บนโลกมนุษย์ เราจะช่วยกันคุ้มครองพ่อมากของเองนะลูกนะ
แม่นาคใจร้ายสอนลูก
ลูกรัก เราจะช่วยกันกีดกันผู้หญิงทุกคนที่เข้าใกล้พ่อเอง และค่อยๆกำจัดมันทีละคนนะลูกนะ